YANMAR Vio20 รุ่น 2 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น มีใบอินวอยไม่เคยใช้ในไทย เพิ่งเปิดตู้จากญี่ปุ่นใหม่ๆ เครื่องดีเซล 3 สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้น แทร็กยาง มีใบมีดดัน เทียบเท่า PC 20 ชั่วโมงทำงานน้อย 5,000 กว่าชั่วโมง เก็บงานเรียบร้อย สีเดิมๆ สภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 275,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ
ครับผมก็ตอนนี้ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 5,157 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันดีกว่า นี่จุดเด่นของคันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทำงานเร็วกว่ารุ่นอื่นที่เป็นปั๊มนิ้วเหมือนกันนะครับ เวลาเราจะเช็คว่าตัวเดินเรามีแรงหรือไม่มีแรงนะครับ เราต้องกดใบมีดขึ้นแล้วก็เดิน ถ้าตัวเดินมันไม่เดินก็แปลว่าไม่มีแรงนะครับ ก็คือตัวเดินปกติทั้งสองข้างนะครับผมก็คือใบมีดก็คือจะเป็นจุดเป็นส่วนเกียร์ปั๊มนะครับ ถ้ายกไม่ขึ้นแปลว่าเกียร์ปั๊มไม่มีแรงนะครับ โอเค นี่ครับผม การทำงานมันค่อนข้างที่จะ smooth มาก ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบ YANMAR Vio นี่แหละครับส่วนปั๊มตัวใหญ่วิธีเช็คก็คือเราต้องกดตัวด้วยบูม ถ้ากดไม่ขึ้นแปลว่าปั๊มไม่มีแรงนะครับ นี่ขึ้นสบายเลยนี่ครับผม จะมีสวิงบูมด้วยนะครับ จะสวิงได้ประมาณ180 องศาครับ อาจจะไม่ถึงนิดหน่อย ส่วนมอเตอร์สวิงก็ต้องเช็คด้วยการ กดตัวแล้วก็สวิงครับ ที่ไม่ไปไม่ใช่ว่าเพราะมอเตอร์สวิงไม่มีแรงนะครับ เพราะมันติดยางครับผม แต่ถ้าเป็นพื้นแบบว่า แตกเหล็กหรือเป็นพื้นแบบว่าเป็นลูกรังมันสวิงได้สบายอยู่แล้วครับ